เรามาเปิดไพ่กันนะคะว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ เราอาจจะไม่ได้บอกแบบ เป็นนาฬิกาได้นะว่ามากี่โมง มาช่วงเวลา เป๊ะๆได้ช่วงไหนบ้าง แต่เราจะบอกแนวโน้มสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นจะมาเมื่อไหร่คะธาตุลม เขาคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ เขาคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ The Fool มาเมื่อไหร่เอ่ย Magician Hierophant เขาคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ สิบถ้วย Lover เขาคนนั้นจะมาเมื่อไหร่หรอ จากไพ่นะกวางมองว่าคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดไม่ถึงอะ เขาจะมาในช่วงเวลาที่คุณตั้งตัวไม่ทัน คุณอาจจะอยู่ โสดๆของคุณไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็ ไม่ได้นึกในเรื่องของการที่เราจะต้องรีบมีแฟน หรือจะต้องรีบเอาใครเข้ามาในชีวิต แต่ความรักจะเกิดขึ้นกับคุณในแบบที่คุณไม่รู้เวล่ำเวลาเลยก็แล้วกันนะธาตุลม แล้วก็เป็นบุคคลที่คุณคาดไม่คิดคาดไม่ถึง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรู้จักกันมาก่อน มีความคุ้นเคยกันมาก่อน หรืออาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์แบบที่ แอบชอบกันมาก่อน แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณพลัดพรากจากกันไปนะคะ แล้วมันจะมีจังหวะแล้วก็โอกาส ที่เขาจะวนกลับมาหรือ ได้มีโอกาส เข้ามาทำความรู้จักกันมากขึ้นน่ะ มากกว่าระดับความคุ้นเคย มากกว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน คนคนนี้นะคะ มีโอกาสเป็นพลังงาน อ๋อ ในระดับแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ <laughs> ก็คือ คุณอาจจะเคยไปขอพร เคยไปเสี่ยงทาย หรือเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักปะ คือคุณเคยขอ แล้วเราก็เหมือนกับรอมานานจนเรา ไม่ได้ศรัทธาในเรื่องของความรักแล้วว่ามันจะสามารถขอพรได้จริงอะค่ะ คุณอาจจะ เลิกคิดเรื่องนั้นไปแล้ว คิวอาจจะยาวนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คิวอาจจะยาวนะ คุณก็เลยยังไม่ได้ลงเอยกับใครสักที หรือบางคนนะคะ ไปแอบชอบใครเงี้ย และอาจจะไปพูดว่า ถ้าคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กัน ก็ขอให้มีโอกาสที่คุณกับเขาได้คบกันสักวันใดสักวันหนึ่ง ทำเป็นเล่นไป <laughs> ไอ้สิ่งที่คุณพูดไว้อ่ะ มันอาจจะเป็นจริงได้ในแบบที่ คุณเองก็คาดไม่ถึงนะคะ อ่ะ ถ้าจะให้กวางมองอะนะ เขาจะมาเมื่อไหร่ ปีหน้าได้ไหม ช่วงพฤษภา ช่วงมิถุนา ปีหกเก้านะคะ หรือถ้าเราจะไม่ได้บอกเป็นเวลาเป็นเดือนแบบเนี้ย มันจะเป็นสถานการณ์ช่วงที่คุณแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอะไรเลย เหมือนคุณลืมเรื่องในสิ่งที่คุณอธิษฐานไปแล้วอะ คุณล้มเลิกการคิดในเรื่องของการมีแฟนไปแล้วอะ แล้วอยู่ๆความรักจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องมีใครอะ อืม มันจะเกิดขึ้นกับคุณไวมากๆนะคะ จนคุณรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนคุณนั้นอาจจะไปนึกถึงคำอธิษฐานของตัวเองอะ คุณอาจจะไปจำได้นะคะ ในอดีตที่คุณเคยขอพรหรือเคยปรารถนาเอาไว้ เรามาดูกันนะคะ เขาคนนี้ที่จะเข้ามา เขาจะทำให้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง เขาคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะธาตุลม เขาจะทำให้คุณรู้สึกยังไง เด็กไม้เท้านะคะ เด็กไม้เท้าห้าเหรียญ สามถ้วย เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจอะนะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้เนาะ แล้วก็มีไพ่สิบดาบเข้ามา ขอพลังงานสิบดาบ มันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ตัดใจไปแล้วไหม ราชาถ้วยนะคะ แต่ความรู้สึกนั้นมันกลับมาอีกครั้งอะ มันเป็นความรู้สึกที่เคยแอบชอบแอบรักเมื่อในอดีตนะคะ อืม เขาจะทำให้คุณรู้สึกยังไงอีกอะ อัศวินดาบอาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเขากลับมารอบนี้คุณจำเป็นจะต้องตัดใจจากเขาอีกหรือเปล่า แต่คุณจะมีความสุขมากๆนะ จะมีความสุขตรงที่ว่าเขาเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่มันเคยสูญเสียไปอ่ะ อาจจะกลับมาเริ่มเรื่องราวบทเรียนความรักที่มันค้างคานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอดีตมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปดื้อๆ หรือตัดใจกันไปดื้อๆ แบบที่คุณกับเขาไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกข้างในกันมาก่อน มันเป็นความสัมพันธ์แบบเจ็บที่คุณกับเขาไม่เคยทำร้ายใจกันนะ แต่มันน่าจะเป็นในระดับของความที่เราเคยแอบชอบกันไหม แล้วมันอาจจะมีจังหวะอะไรที่ไม่ถูกที่ถูกเวลา อาจจะทำให้ธาตุลมรู้สึกว่าก็ต้องตัดใจไปอะค่ะ แล้วเมื่อจังหวะโอกาสมันมาถึงอะเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาโสดสนิท ไม่ได้มีพันธะอะไร หรืออยู่ๆอาจจะเจอกันโดยบังเอิญนะคะ แบบที่คุณกับเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกันอีก มันก็ได้เจอกันนะคะ ก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาก่อนเนาะ กับคนคนนี้นะคะ จะเป็นในรูปแบบของแฟนเก่าก็ได้ คนคุยเก่า คนคุ้นเคยที่ไม่เคยเริ่มต้นเรื่องราวความรักกันเลย แต่อาจจะเป็นในลักษณะแบบเพื่อนเก่า คนที่เคยแอบชอบกันรุ่นพี่รุ่นน้องแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มาดูค่ะ คนคนนี้ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับธาตุลม คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับธาตุลมคะ Tower เขารู้สึกยังไงกับธาตุลม Tower Empress Tower Empress นะ ราชินีเหรียญ เขาจะรู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆเลย มันเกิดขึ้นแบบฉับพลัน ปุบปับ The Moon ทำให้เขารู้สึกสับสน ทำให้เขารู้สึกอ่อนไหวด้วยนะ แสดงว่าธาตุลมคุณมีผลต่อความรู้สึกของเขาในระดับลึกเลยอะ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามา The Moon เจ็ดดาบ เขาอาจจะมองว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย ที่วันนี้คุณกับเขาอะอาจจะได้แบบมีโอกาสลงเรือลำเดียวไปด้วยกันด้วยอะเนาะ อ่า เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอ้อมโลกกันไปหน่อย อาจจะเป็นความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปอะ เคยมีใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะมีจุดที่พลัดพรากจากกันนะนะ มันเป็นความพลัดพรากที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้อยากที่จะสูญเสียไปอีกครั้ง เหมือนกับถ้าคุณกับเขาเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นน่ะ เขาอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดีๆ ประคับประคองความสัมพันธ์ หรือถ้าเขามีความรู้สึกอะไรกับคุณ เขาจะไม่เก็บจนทำให้เราทั้งคู่เข้าใจผิด แล้วก็แยกย้ายกันไป มองว่าคนคนนี้น่าจะเริ่มเผยความในใจ เผยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมากขึ้นนะคะ ธาตุลม มาดูซิว่าเขาจะ action ยังไงกับคุณคะ ธาตุลม เขาจะ action ยังไงกับคุณ Hermit Hermit แปดดาบนะคะ เขาจะ action ยังไงกับธาตุลม หกไม้เท้า ความสัมพันธ์ครั้งถัดไปคนคนนี้ มองว่าเขายังอยู่ในวงโคจรชีวิตของคุณที่ไม่ได้ไปไหนจากคุณจริงๆอะนะคะ เขาอาจจะยังตามส่องตามดูคุณอยู่ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ถ้าชีวิตคุณอยู่ในสถานะที่มันไม่ได้โสด มองว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าหากว่าคุณมีแฟนนะธาตุลม เขาก็อยู่ในส่วนของเขาที่อาจจะหายไปเงียบๆนะคะ หรือ หรืออยู่ใน safe zone ของเขาอะค่ะ แต่กวางมองว่าเขาก็ยังส่องคุณอยู่เรื่อยๆนะ หรือเขาเองก็อาจจะมีความปรารถนาด้วยซ้ำไปว่าเมื่อไหร่คุณจะโสดสักทีอะไรอย่างเงี้ย อ่า ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณไม่ได้มีพันธะ ไม่ได้มีแฟนนะคะ คุณโสดสนิท คุณว่างเปล่า คุณมีพื้นที่ว่างๆ เอ่อ เหมือนกับจะรอใครสักคนหนึ่งให้เข้ามา เขาก็น่าจะรอจังหวะนั้นน่ะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งอะ คุณกับเขาอะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้แต่เหมือนไกล อารมณ์ประมาณนั้น อยู่ อยู่ใกล้กันนิดเดียว แต่มันเหมือนไกลกันนะคะ ด้วยสถานการณ์แล้วก็จังหวะเวลาที่มันไม่ตรงกันด้วยนะคะ อืม คือตอนเนี้ยธาตุลม ไม่แน่ใจว่าสถานะคุณเป็นยังไงนะ คุณมีแฟนหรือว่าคุณโสดสนิทนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำได้แค่เนี้ย ตอนเนี้ยนะ สิ่งที่เขาทำได้ตอนเนี้ยคือ เหมือนเขาต้องแน่ใจจริงๆว่า คุณไม่ได้ปิดใจในเรื่องของความรักอะ เหมือนเขาจะไม่เข้ามาวอแวร์หรือก้าวก่ายอะไรในชีวิตคุณ ถ้าหากว่าตัวคุณนั้นน่ะไม่ได้อินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนะคะ เขารู้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวธาตุลมตลอดนะ เนี่ย Emperor จริงๆมองว่าเขาอยู่ทุกช่วงเวลาในชีวิตของคุณเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญ อยู่ในช่วงที่คุณมีความสุข แล้วก็ เอ่อ อยู่ในช่วงที่เขารับรู้ได้ถึงความทุกข์ของคุณด้วยนะ ธาตุลม มาดูซิธาตุลม ถ้าคุณโสดสนิท หรือถ้าตอนนี้คุณโสดสนิทแล้วจริงๆ เขาจะพยายามเข้ามา action อะไรในความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะพยายามเข้ามา action อะไรยังไง ในชีวิตคุณในความสัมพันธ์นี้ สองดาบ สองดาบ The Sun สองดาบ The Sun ถ้าเขาแน่ใจนะ ว่าคุณเปิดในเรื่องของความรักอะ เขาจะเข้ามาหาคุณทันทีเลย เจ็ดถ้วย แต่เขาต้องดูให้แน่ใจจริงๆ จะมีการสื่อสารเกิดขึ้นแน่นอน อาจจะเป็นการสื่อสารในรูปแบบของการส่งข้อความ หรือบทสนทนาอะไรที่มันดูเบาๆอ่ะ เขาจะไม่ได้เข้ามาหาคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่เขาจะเชื่อมสะพานเข้ามาหาคุณในรูปแบบของการพูดคุยในระดับมิตรภาพ เขาจะไม่เข้ามาแบบ โอ๊ย ขอจีบเลยได้ไหม ไม่นะ เขาจะมีศิลปะในการสื่อสารในการใช้คำพูดของเขาอะค่ะ เหมือนกับอยากจะรีเช็คสื่อสารกับคุณ มีบทสนทนากับคุณเพื่ออยากจะรีเช็คเพื่อความแน่ใจว่าโอเค คุณเปิดทางให้กับความสัมพันธ์จริงๆแล้วหรือเปล่านะ เขาถึงจะกล้าที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าคุณ ถ้าเขารีเช็คแล้วคุณยังดูเหมือนแบบไม่ได้เปิดใจเปิดทาง เขาก็ถอยออกไปได้เหมือนกัน อืม เดี๋ยวดูไพ่เจ็ดถ้วยหน่อย มีไพ่ราชาดาบนะคะ เผลอๆอาจจะมาเช็คด้วยไหมว่า เอ๊ะ คุณมีคนคุยกี่คน เขาจะเข้ามาเป็นช้อยในชีวิตคุณหรือเปล่า เขาสามารถที่จะเข้ามาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณได้จริงๆไหม คือถ้าดูจากไพ่เนี่ย คือเขาเองก็ไม่ชอบการเป็นตัวเลือกหรือเป็น choice อะ แต่ถ้าเขาดูสถานการณ์แล้วดูเหมือนว่าคุณจะมีคนคุยเยอะ มองว่าเขาก็เลือกที่จะถอยไปได้เหมือนกันนะ คือเขาก็ไม่สู้นะธาตุลม เหมือนเขาเองอะไม่ได้อยากจะเป็นคู่แข่งกับใคร แต่ถ้าคุณแบบเขารู้ว่าคุณไม่ได้ ไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามาเลย หรือสถานการณ์ที่คุณยืนอยู่มัน มันดูมีเสน่ห์ อาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ได้ไปสนใจใคร คือ คือเราไม่ได้แสดงออกเพื่อที่จะไปสนใจใครคนอื่นอะ เหมือนเขาก็จะเป็นคนเดียวนะคะที่เข้ามา อ่า ทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเหมือนเขาจะเข้ามาจีบเราเลย แต่อย่าไปแสดงออกในระดับให้เขารู้ว่าเขาอะมีคู่แข่ง ถ้าเขารู้ตัวเองนะว่า เออ เขาจะต้องไปแข่งกับคนนั้นคนเนี้ย เขาเองก็จะปิดใจเหมือนกันนะธาตุลม ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วอะ เรามาดูซิว่ามันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายต่อชีวิตคุณ เขาจะมาสร้าง connection ที่ดี หรือเข้ามาทำให้ปวดใจหรือเปล่า มาดูซิ มีไพ่หนึ่งดาบนะคะ มีไพ่ Devil นะ หนึ่งดาบ Devil จะเข้ามาทำให้ปวดใจไหมนะคะ The World อัศวินไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ห้าดาบ จะเข้ามาทำให้ปวดใจไหม อืม ความสัมพันธ์นี้ขอดูไพ่ห้าดาบหน่อยสิ เฮ้ย แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้านะ กวางมองว่าเขาจะเข้ามาแทรกซึมความรู้สึกของคุณเรื่อยๆอะ อาจจะทำให้คุณตกหลุมรักเขาแบบไม่รู้ตัวนะ ก็คือพูดง่ายๆเนาะ เขาไม่ได้มาจีบคุณตรงๆอะ แต่คือการเข้ามาของเขาอะ มันเป็นการเข้ามาแบบเอาเสน่ห์มายั่วยวนคุณด้วย เข้าใจปะ คุณอาจจะหลงไหลได้ปลื้มเขาในเรื่องของการที่เขาโปรยเสน่ห์ให้กับคุณ ซึ่งเขาเองก็จะเข้ามาทดสอบคุณก่อนน่ะ อืม เขาจะไม่ได้เข้ามาสารภาพว่า เอ้ย รักนะ ชอบนะ อะไรเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ แต่เหมือนเป็นการเข้ามาทดสอบเพื่อลอง ลองใจ ลองความรู้สึกของคุณก่อน ซึ่งอาจจะทำให้ธาตุลมเข้าใจผิดว่า ตาคนนี้ยายคนนี้เข้ามาแล้วมาให้ความหวังหรือเข้ามาล้อเล่นกับหัวใจคุณหรือเปล่านะคะ มันจะมีการทดสอบประมาณว่าเข้ามาหยอดแล้วก็หายหยอดหาย อีตรงจังหวะสถานการณ์ที่มันหายไปนี่แหละ ที่เขาหายไปนี่แหละ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง และอาจจะทำให้คุณรู้สึกปวดใจอยู่ในระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ ถ้าหากว่ามันไม่มีการสื่อสารแบบตรงไปตรงมานะ กวางมองว่าความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้เจ็บปวดได้เหมือนกัน อ่า ฉะนั้น อืม เหมือนคุณกับเขาอะอาจจะต้องใช้การสื่อสารที่ชัดเจนไหมนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงจะมีความสุขได้อะ หรือทำให้ happy enjoy ได้อะนะคะ และถ้าคุณกับเขาเนี่ย ไปด้วยกันแล้วจริงๆอะนะคะ ความสัมพันธ์นี้ จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าหากแบบได้ตัดสินใจคบกันจริงๆนะ จะเป็นยังไง เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า ราชินีดาบ The Star ถ้าได้คบกันจริงๆจะเป็นยังไง Justice นะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า ถ้าได้คบกันจริงๆ กวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสเติบโตไปด้วยกันนะ แต่คุณทั้งคู่อ่ะจะต้องแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยกันทั้งสองฝั่ง อาจจะต้องมีเป้าหมายเดียวกัน คุณทั้งคู่สามารถที่จะ ทำธุรกิจร่วมกันได้ หรือทำอะไรร่วมกันได้แล้วทำให้ ชีวิตความรักเติบโตด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ชีวิตในเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงก็เติบโตร่วมกันได้อะ แต่จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ มันอาจจะดูซีเรียสหรือมีความจริงจัง มากๆเลย มันไม่ใช่แค่ ใช้ความรู้สึกรักกันแต่เพียงอย่างเดียวอะ แต่มันจะต้องเติบโตรอบด้านนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวัน ด้วยกันนะคะ กวางมองว่าจริงจังอะ ซีเรียส แต่ถ้ามันซีเรียสมากเกินไป <chuckles> ก็ต้องให้ระวังความขัดแย้งนะ เพราะกวางมองว่าคุณกับเขาก็น่าจะมีความสามารถ ที่เก่งพอๆกันน่ะ เวลาที่แสดงออกความคิดเห็นอะไรก็ ก็ต้องให้ระวังบางอย่างที่มันไม่ตรงกันแล้วก็ขัดกันได้นะคะ มาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณทั้งคู่อะ เติบโตกันด้านไหนบ้าง จะทำให้คุณทั้งคู่เติบโตกันด้านไหนบ้างธาตุลม สิบไม้เท้า ห้าถ้วย ความมั่นคงนะ หนึ่งถ้วย ความสุข หนึ่งเหรียญ แน่นอนค่ะ จะเติบโตในด้านไหนอะ ความมั่นคงการเงิน ความรักที่เข้าใจกันมากขึ้น เหมือนคุณสองคนน่ะ ถ้าได้มีโอกาสรักกันจริงๆ มันต้องผ่านอุปสรรคความยาก ความเหนื่อย คือบางความสัมพันธ์น่ะ เหมือน เหมือนถ้ามาคบกันจริงๆอะ มันก็จะมีข้อเสียที่เราจะต้องปรับกันอีกเยอะเลย หรือเราจะต้องยอมรับ แล้วก็ต้องผ่าน ข้อเสียตรงเนี้ยจนมันกลายเป็นความเข้าใจอะ หนึ่งถ้วยอะค่ะ แล้วมันจะเกิดความมั่นคงและความหนักแน่นมากๆเลย บางคู่นะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่เกือบจะเลิกกันแล้วด้วยซ้ำไป อ่า ความรักครั้งเนี้ยนะ ครั้งถัดไปเนี่ยนะ ถ้าคุณจะเจอ คุณจะเจอในลักษณะบทเรียนเข้ามา อาจจะเป็นบทเรียนเข้ามาสอนอะไรหลายๆอย่าง สอนให้รู้จักความอดทนน่ะ หรือสอนให้ เรารู้จักที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนให้กันและกันน่ะ ไม่ใช่ให้ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ และหลังจากนั้นมันจะเป็นความรักที่แท้จริงนะ แล้วมันจะเป็นความเข้าใจกันนะคะ ที่คุณทั้งคู่ยอมรับกันได้อะ และเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดกับข้อเสียของกันและกัน มาดูซิคุณกับเขาควรระวังเรื่องอะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขาเนี่ยควรระวังเรื่องอะไรในความสัมพันธ์นี้ สี่ดาบให้ระวังความนิ่งความเงียบปัญหาที่ ที่เก็บเอาไว้ไม่สื่อสาร อย่างที่บอกไปคุณทั้งคู่ อาจจะเคยพลัดพรากกันด้วยความที่เราเก็บความรู้สึกกันเอาไว้อะ จนมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิด นะคะ หรืออาจจะเกิดความเข้าใจอะไรที่มันคลาดเคลื่อน อย่างเช่นเรารู้ว่าเราชอบกันแต่เราไม่พูดอะ อ่า จนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะตัดใจและ move on แบบนี้ก็ได้ สี่ดาบ สี่เหรียญ ให้ระวังเรื่องการสื่อสารให้มากๆ คือหลังจากนี้มีอะไรต้องคุยกันตรงๆนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีการคุยกัน เพราะว่าคุณทั้งคู่มักจะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจผิดอะ เรื่องความไม่สื่อสาร ความนิ่ง ความเงียบ มีปัญหาแล้วไม่ค่อยเคลียร์ หรือเก็บมันเอาไว้แบบนั้นไม่ต้องเคลียร์เนี่ย มันจะเกิดการที่เราไปเข้าใจในความคิดของตัวเองไง โดยที่เราไม่ได้เห็นเลยว่าคนคนนั้นน่ะเขาคิดในแบบที่เราคิดจริงๆหรือเปล่า อันนี้ต้องระวังนะ อย่าให้ความสัมพันธ์เกิด เกิดช่องว่างที่มันมากขึ้น นะ ถ้ามันเกิดช่องว่างเมื่อไหร่ อ่า ความรู้สึกมันจะห่าง อืม และควรให้ความสำคัญเรื่องเวลาด้วย การเอาใจใส่ อย่างน้อยวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณต้องได้คุยกันครั้งหนึ่ง หรือถ้าคุณไม่ได้คุยกัน คุณก็ต้องมีการสื่อสารกันในระยะ ที่บ่อยๆหน่อย แต่ก็ไม่ต้องถึงกับแบบแทบจะรายงานกัน <chuckles> ว่า เออ จะทำนู่นทำนี่ไม่ต้องก็ได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูซิว่าสุดท้ายแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีความจริงใจให้กันไหม ความสัมพันธ์นี้มีความจริงใจให้กันไหมคะ ห้าไม้นะคะ Strength มีความพยายาม พยายามที่จะเข้าใจกันเยอะนะ มองว่าจริงจังจริงใจนะ เด็กเหรียญ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างลดอีโก้ลงเยอะมากๆเลย อ่า คุณกับเขาทั้งคู่นะคะ อาจจะมีอีโก้อะไรที่มันต่างกันน่ะ แต่มันเหมือนเราสามารถที่จะยอมและปรับกันได้อะ แล้วก็น่าจะเป็นคู่รัก คู่ความสัมพันธ์ที่เคมีเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็คบกันใน ในระยะยาวนะ แล้วก็น่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลากันเยอะมากๆเลย ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้แบบเป็นแรมปีอะนะ เพื่อสร้าง สร้างความผูกพันนะคะ มองว่ามั่นคงค่ะ โอเค รักครั้งนี้ถือว่า ถือว่ามั่นคงเลยล่ะนะ ธาตุลม อ่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นเป็นชาวสิงห์ อ่า เดี๋ยวนะ เห็นเป็นชาวตุลชาวกุมนะคะ เห็นเป็นชาวมังกร เห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวกรกฎนะคะ เห็นเป็นชาวอะไรอีกเอ่ย ชาวพฤษภ มิถุน นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย